วาฬเพชฌฆาตในสวนน้ำฆ่าครูฝึก วาฬออร์กาหรือวาฬเพชฌฆาตเป็นสปีชีส์ที่ใหญ่ที่สุดในวงโลมามหาสมุทร สามารถพบเห็นพวกมันได้ในมหาสมุทรทั่วโลก ตั้งแต่แถบอาร์กติกและแอนตาร์กติกา จนถึงทะเลในแถบเขตร้อน วาฬเพชฌฆาตนั้นเป็นนักล่าที่แสนฉลาด พวกมันมักจะล่าปลาเป็นอาหาร แต่ในบางสายพันธุ์ก็จะล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลเป็นอาหารด้วย อย่างเช่น แมวน้ำ สิงโตทะเล หรือแม้กระทั่งวาฬขนาดใหญ่ โดยปกติแล้ว วาฬเพชฌฆาตจะไม่ทำร้ายมนุษย์ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่พบว่าทำร้ายมนุษย์ อย่างเช่น วาฬเพชฌฆาตตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าทิลิกัม ทิลิกัม หรือทิวลี่ เป็นวาฬเพชฌฆาตตัวผู้ที่อยู่ในสวนน้ำออร์แลนโด รัฐฟลอริดา เป็นวาฬเพชฌฆาตที่ใหญ่ที่สุดของที่นั่น โดยมีความยาว หกจุดเก้า เมตร หนัก ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ที่ประเทศไอร์แลนด์ ทิวลี่ได้ว่ายมาติดอวนตกปลาพร้อมกับวาฬอีกสองตัว ซึ่งตอนนั้นมันอายุได้สองปี หลังจากนั้นมันก็ถูกส่งไปยังสวนน้ำในแคนาดา ตามโครงสร้างทางสังคมของวาฬ ทิวลี่มีลักษณะที่ด้อยกว่าวาฬตัวอื่นๆ มันจึงถูกทำร้ายและทารุณอยู่บ่อยครั้ง ทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสระต้องย้ายมันไปยังบ่อที่เล็กกว่าเพื่อความปลอดภัย ด้วยสาเหตุนี้อาจส่งผลให้ทิวลี่มีความก้าวร้าวรุนแรงกว่าวาฬตัวอื่นๆ และโจมตีมนุษย์จนมีผู้เสียชีวิตสามราย เคลตี้ คือเหยื่อรายแรก เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักศึกษาด้านชีววิทยาทางทะเลและเป็นนักว่ายน้ำ เคลตี้ทำงานพาร์ทไทม์เป็นครูฝึกสัตว์น้ำ และบังเอิญลื่นล้มลงไปในสระที่มีทิวลี่และวาฬอีกสองตัว วาฬทั้งสามร่วมมือกันดึงเธอลงไปในน้ำ และลากไปรอบสระ ไม่ยอมให้เคลตี้ขึ้นมา แม้ว่าครูฝึกสัตว์น้ำคนอื่นๆจะพยายามช่วยเธอก็ตาม เคลตี้สามารถว่ายขึ้นมาเหนือผิวน้ำได้เอง สองถึงสาม ครั้ง ทว่าวาฬทั้งสามก็ตามมาดึงเคลตี้ลงไปใต้น้ำ จนกระทั่งเธอจมน้ำเสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นทางสวนน้ำก็แยกวาฬทั้งสามออกจากกัน โดยส่งทิวลี่ไปยังสวนน้ำออร์แลนโด และที่นั่นก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอีก เหยื่อรายที่สองเป็นผู้ชายชื่อแดเนียล อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีผู้พบศพของเขาบนหลังของทิวลี่ ในสระน้ำที่สวนน้ำออร์แลนโด จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่า แดเนียลไปเที่ยวที่สวนน้ำ และแอบซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจนกระทั่งถึงเวลาปิด เขาหลบสายตาของยามรักษาความปลอดภัย จากนั้นเขาได้ถอดเสื้อผ้าและลงไปในสระน้ำที่มีวาฬเพชฌฆาตโดยไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุที่เขาทำเช่นนั้น การชันสูตรพลิกศพพบบาดแผล รอยฟกช้ำ และรอยถลอกเป็นจำนวนมาก มีร่องรอยการถูกกัดที่อวัยวะเพศ ไม่พบสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์ในร่างกาย และสาเหตุการเสียชีวิตก็คือจมน้ำ แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาจมน้ำเองหรือถูกทิวลี่ดึงให้จม เพราะกล้องวงจรปิดไม่สามารถจับภาพเหตุการณ์หลังจากที่แดเนียลลงไปในสระน้ำได้เลย ดอน หญิงวัย สี่สิบ ปี เธอเป็นครูฝึกประจำสวนน้ำที่มีประสบการณ์ เธอเสียชีวิตต่อหน้าผู้ชมมากมายในขณะโชว์การแสดงกับทิวลี่ ซึ่งในตอนแรกทิวลี่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่หลังจากจบการแสดง จู่ๆมันก็กัดหางม้าของเธอและลากเธอลงไปในน้ำ พยานบางคนกล่าวว่าทิวลี่งับแขนหรือไหล่ของดอน บางก็บอกว่ามันกระชากหางม้าของเธออย่างแรง จนหนังหัวของเธอถูกถลกขึ้นมา จากนั้นก็กัดแขนของดอนที่จมน้ำไปแล้วจนขาด และกลืนมันลงไปจนกระทั่งดอนเสียชีวิต การชันสูตรพลิกศพในภายหลังบอกว่า ดอนเสียชีวิตจากการจมน้ำและเสียเลือดมาก แม้ว่ากล้องวงจรปิดจะจับภาพเหตุการณ์สยองนี้ไว้ไม่ได้ แต่นักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ในสวนน้ำต่างก็ได้เห็นวาระสุดท้ายของดอน และความโหดร้ายของวาฬเพชฌฆาตที่มีชื่อว่าทิวลี่